นะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะ เป็นเดรสผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เป็นงานปักอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้งานปักทั้งหมดเลย งานเป็นคอปกนะคะ พี่แล้วก็กระดุมตรงนี้สีเดียวกับตัวชุดเลยนะคะ สีเดียวกับตัวเสื้อนะ แกะได้จริงทุกเม็ดแขนใหญ่ใส่สบายปักแขนด้วยนะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ตัวนี้นะ แล้วก็มีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างนะ เก๋ๆนะคะ พี่ทำกระเป๋าไว้ให้สองข้างนะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่ลินินผสมฝ้าย เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะ ผ้าดีมากๆเป็นเกรดขายส่งผ้าสวยเลยนะคะ พี่ส่วนด้านหน้างานปักให้อย่างดีแบบนี้นะคะ พี่ไม่ใช่งานสกรีนนะ ตัวนี้เป็นงานปักทั้งหมดนะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 39 นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวยนะ อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 39 นิ้วลินินผสมฝ้าย เนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะ พี่รุ่นนี้แพงมากๆ ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นตัวนี้ให้พี่แค่ 259 นะคะ จากหน้าร้านตัวนี้นะ เราส่งอยู่ที่ 35 ลินินผสมฝ้ายนะ เป็นงานตัวแพงนะ ในไลฟ์ในช่องเรานะคะ พี่เอาไปแค่ 259 เท่านั้น พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะ พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นนะคะ สีนี้เป็นสีโอรสนะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีขาวนะคะ พี่ตัวนี้นะเป็นสีขาวนะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะ ตัวนี้ค่ะ พี่ลินินผสมฝ้ายชุดเดทนะ 259 เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่สีเข้มกว่าตัวนี้เป็นสีใหม่นะจะขอเรียกสีน้ำตาล ถ้าเอาตัวนี้เข้มกว่าเรียกสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้น้ำตาลนะ ตัวนี้อ่อนกว่านะคะ พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ พี่ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมจะได้ตัวอ่อนกว่านะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะ สีสวยมากๆค่ะ พี่สีกลีบบัวนะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงค่ะลินินผสมฝ้ายคอปกงานปักให้แค่ 259 นะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่งานปักอย่างดีเลยค่ะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้เลยค่ะ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่ตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์นะคะ พี่มันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะ เขียวอมฟ้าขอเรียกเขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวมิ้นท์ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่รับพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ มันจะเป็นแดงตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีแดงนะ ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่งนะคะ พี่ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ รุ่นนี้ชุดเดทลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่คอปกงานปักอย่างดีเลย ให้พี่แค่ 259 เท่านั้นนะคะ ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีแดงนะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์เขียวมิ้นท์ค่ะงานสวยมากๆค่ะ พี่คอปกงานปักเลย สีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ กลีบบัวนะคะพี่ตัวนี้ สีกลีบบัวค่ะ สีอ่อนกว่านะคะพี่ตัวนี้เรียกสีครีมนะ สีครีมค่ะ สีเข้มกว่านะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีน้ำตาลนะคะพี่น้ำตาลเข้มกว่านะ น้ำตาลเข้มกว่าครีมอ่อนกว่านะคะพี่สีนี้เป็นสีส้มนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีส้มค่ะ สีขาวนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับค่ะพี่สวยมากๆเลยพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะพี่ให้พี่แค่259เท่านั้น เป็นงานปักแบบนี้เลยนะคะพี่แล้วก็กระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อทุกอันนะให้แค่259นะคะพี่แขนสวยมากๆตัวนี้ เอาไปแค่259นะคะพี่